ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน นั่ง นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่สอง กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป การอยู่จำพรรษาของพระภิกษุ ก็ผ่านไปผ่านไป เมื่ออยู่จำพรรษาครบสามเดือน ออกพรรษา พระภิกษุที่อยู่จำพรรษาต้นก็จะมีโอกาสได้กรานกฐิน กิจกรรมเกี่ยวกับงานบุญ ของพุทธบริษัทก็จะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกันแบบนี้ ดังนั้นการที่เราได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระองค์และนำมาประพฤติปฏิบัติก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์ สามประการตามสมควรแก่ฐานะโอกาส ประโยชน์สามประการที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ในพระธรรมวินัยนี้ก็คือประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในปัจจุบันก็คือความอยู่ดีมีสุขของ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คืออยู่ในสังคมได้โดย ไม่ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเป็นอยู่ในเรื่องของสภาพจิตใจ ส่วนประโยชน์ที่จะได้รับจากการประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมที่จะทำให้เราได้รับความสุขความสวัสดีในสัมปรายภพในโลกหน้า ก็คือความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญา คำว่าถึงพร้อมก็คือมีศรัทธาเกิดขึ้นเป็นไปในจิตในใจแล้วก็ กระทำกุศลคุณงามความดี ด้วยอำนาจของศรัทธาที่เกิดขึ้นเป็นไปนั้น ก็จะเป็นเหตุให้เราได้รับ สิ่งที่น่าปรารถนาน่าชอบใจ ก็คือวิบากที่เกิดขึ้นจากกุศลกรรมที่เคยทำไว้ จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา หรือเป็นรูปประพรหมอรูปประพรหมตามสมควรแก่กุศลธรรมนั้นๆส่วนประโยชน์อย่างสูงสุดคือการบรรลุมรรคผลนิพพาน ก็จะปรากฏมีแก่ผู้ที่เจริญวิปัสสนา กระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง ซึ่งประโยชน์อย่างสูงสุดนี้จะมีก็ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ในศาสนาอื่นแม้ว่าจะมีการสอนให้คนเป็นคนดี แต่ความดีที่เกิดขึ้นเป็นไปในศาสนาอื่น สูงสุดก็คือการได้ฌาน ได้ รูปฌานอรูปฌาน สูงสุดก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะกุศล อันนี้คือความดี นั้นประเด็นที่มีการ พูดคุยหรือว่ามีการสอบถามกันว่า ทุกศาสนาทุกลัทธิความเชื่อสอนให้คนเป็นคนดีไหม ก็ต้องตอบว่าสอนให้คนเป็นคนดี แต่ความดีของคนเนี่ยมันมีระดับของความดี อย่างศาสนาพุทธของเราสอนให้คนเป็น คนดีไหมก็สอนให้เป็นคนดีศาสนาอื่นล่ะ ศาสนาอื่นก็สอนให้คนเป็นคนดีแต่ความเป็นคนดีของ ชาวพุทธ ก็คือเป็นคนดีอย่างสูงสุด ความดีที่เป็นกุศลที่สูงสุดในพระศาสนานี้ก็คือ อรหัตตมรรคกุศล ศาสนาอื่นไม่มีนะ ศาสนาอื่นก็จะสอน ให้เจริญฌานรูปฌานอรูปฌานเนี่ยสูงสุดและรูปฌานอรูปฌานเนี่ย เป็นคำสอนที่สูงสุดในศาสนาอื่น ทำไมในศาสนาอื่นจึงไม่มีการสอนเรื่องการตรัสรู้ธรรม เพราะว่าพระองค์ตรัสว่าในธรรมวินัยใดก็ตามที่ไม่มีอริยมรรคมีองค์แปด ธรรมวินัยนั้นก็ไม่มีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ก็คือไม่มีพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ ส่วนในธรรมวินัยใดก็ตามที่มี อริยมรรคมีองค์แปด ธรรมนะธรรมวินัยนั้นก็จะมีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ คำว่าสมณะที่หนึ่งก็คือพระโสดาบัน สมณะที่สองก็คือพระสกทาคามี สมณะที่สามก็คือพระอนาคามี สมณะที่สี่ก็คือพระอรหันต์ ฉะนั้นในธรรมวินัยนี้ธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค มีการตรัสแสดงเกี่ยวกับ อริยมรรคมีองค์แปด เมื่อมีการตรัสแสดงเกี่ยวกับอริยมรรคมีองค์แปด ก็แสดงให้ทราบว่า ธรรมวินัยนี้เท่านั้นที่จะเป็นเหตุให้ผู้ ที่ประพฤติปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด เข้าถึงการบรรลุมรรคผลนิพพาน นั้นนี่คือคำสอนของพระองค์ คำสอนที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระวินัยพระสูตรหรือพระอภิธรรม ก็เป็นธรรมที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโยมพระธรรมวินัยของพระองค์เมื่อแยกเป็นปิฎก ก็มีอยู่สามปิฎกก็คือวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกและก็อภิธรรมปิฎก แต่ก็มีผู้ที่มักจะมีความเห็นว่าอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ ไม่ใช่คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าว่าใครก็ตามมีการกล่าวปฏิเสธอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์แสดงว่าผู้นั้นไม่ได้เรียนวินัย เอาทำไมไม่ได้เรียนวินัยเพราะในวินัยเนี่ยจะมีการพูดถึงอภิธรรม อย่างเช่นว่า ในสิกขาบท ที่พระภิกษุได้มีการ มีการพูดว่าตนเองเนี่ยถูกตักเตือนด้วย ด้วยพระวินัย ให้มีการศึกษาเล่าเรียนพระวินัยนะก็มีการบอกว่านะเออ ขอได้เรียนนะ เรียนพระสูตรก่อนเรียนอภิธรรมก่อนภายหลังจะมีการเรียนพระวินัยถ้าพูดในลักษณะนี้เนี่ยก็จะไม่มีโทษนะแต่ถ้าหากว่า มีการ กล่าวบิดเบือนคำสอน โดยประการที่จะปฏิเสธ พระอภิธรรม ก็เป็นการปฏิเสธว่าตนเองเนี่ยไม่มีความเข้าใจไม่ได้ศึกษาพระวินัย ทั้งในส่วนของวินัยที่มาใน วินัยของพระภิกษุและก็วินัยของภิกษุณี วินัยของภิกษุณีอยู่ข้อหนึ่งโยม ภิกษุณีเนี่ยถ้าไม่ ไม่ขอโอกาสนะไม่ขอโอกาสพระภิกษุและถามปัญหานะ ก็จะมีอาบัติปาจิตตี ภิกษุณีจะถามปัญหาพระเพราะว่าพระอาจจะตอบไม่ได้ไงเดี๋ยวจะเสียหน้าใช่ไหมก็ต้องขออนุญาตก่อนนะขอโอกาส และการขอโอกาสโยมถ้าขอโอกาสถามวินัย พระภิกษุก็เปิดโอกาสให้ภิกษุณีถามปัญหาข้อวินัย แต่ภิกษุณีไปถามปัญหาในพระสูตรถามปัญหาอภิธรรม ภิกษุณีนั้นก็จะต้องอาบัติปาจิตตี ขอโอกาสในการถามปัญหาพระสูตร แต่พอพระภิกษุเปิดโอกาสให้ถามปัญหาพระสูตร ก็ไม่ยอมที่จะถามปัญหาพระสูตรก็ไปถามวินัย ว่าวินัยเป็นอย่างไรอภิธรรมเป็นอย่างไรภิกษุณีนั้นก็จะต้องอาบัติปาจิตตี ขอโอกาสถามปัญหาในอภิธรรม พอพระภิกษุเปิดโอกาสให้ถามปัญหาในอภิธรรมแล้ว ภิกษุณีกลับถามปัญหาในพระวินัยในพระสูตรภิกษุณีนั้นก็ต้องอาบัติปาจิตตี เกี่ยวกับเรื่องของการขอโอกาสถามปัญหานี้อยู่ใน ภิกขุณีวิภังค์ ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปใดก็ตามปฏิเสธว่าอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์แสดงว่าไม่ได้เรียนวินัย ทั้งในส่วนของวินัยที่เป็นของพระภิกษุ แสดงว่าวินัยที่เป็นส่วนของภิกษุณี ฉะนั้นถ้าหากว่ามีการปฏิเสธอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์แสดงว่าภิกษุรูปนั้นๆหรืออุบาสกอุบาสิกาท่านนั้นๆก็มีแค่ทวิปิฎกโยมไม่มีพระไตรปิฎกนะ คือพระองค์ตรัสพระไตรปิฎกไว้เนี่ยวินัยปิฎก สุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นะ ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนประวัติของพระจักขุบาลเถระ นะพระจักขุบาลเถระเนี่ยก็จะมีการ พูดถึง ธุระในพระศาสนา ว่าเข้าไปถามพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงธุระในพระศาสนาว่ามีอะไรบ้าง พระองค์ก็ตรัสตอบว่าธุระในพระศาสนามีอยู่สองประการคือคันถธุระและก็วิปัสสนาธุระ ในคราวที่อธิบายถึงคันถธุระเนี่ยได้พูดถึง พุทธวจนะกล่าวคือพระไตรปิฎกทั้งสิ้นที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ถ้าว่าใครก็ตามมีการศึกษาเล่าเรียนทรงจำบอกกล่าวสอน เกี่ยวกับพระธรรมวินัยของพระองค์ตามสมควรแก่ปัญญาของตนของตนและก็ชื่อว่าเป็นการศึกษาคันธะ เป็นการศึกษาพระปริยัติ ฉะนั้นเวลาที่เราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนณปัจจุบันโยม มีโยมได้ส่งคลิปหรือมีพระท่านได้ส่งคลิปมาให้ฟัง มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ได้มาบอกได้มาพูดให้กับพุทธบริษัทได้เห็นได้ยินได้ฟังว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยตรัสให้มีการเพิกถอนสิกขาบทได้ หมายความว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปเมื่อพระองค์ล่วงลับไปเนี่ยให้เพิกถอนสิกขาบท ถ้าต้องการที่จะเพิกถอน เนี่ยอันนี้คือความประสงค์ของพระผู้มีพระภาค แต่ว่าในคราวสังคายนานั้นพระอรหันต์ห้าร้อยเนี่ย ไม่ยอมเพิกถอนนะก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วพระองค์ให้เพิกถอน แต่พระอรหันต์ไม่เพิกถอนท่านก็มาพูดในลักษณะนี้นะ ก็เป็นคำพูดที่ อาจจะไม่ได้ใคร่ครวญให้ถี่ถ้วน เพราะอะไร เพราะในที่นั้นนะพระองค์ใช้ มีพระดำรัสว่า สมูหเนยยะถ้านักเรียนบาลีนะสมูหเนยยะเนี่ยแน่นอนไหมระหว่างจงจงเพิกถอนกับพึงเพิกถอน อันไหนเป็นการสั่งแบบ กำชับเด็ดขาดอาจารย์หมอ จงเพิกถอนกับพึงเพิกถอน ควรเพิกถอน ให้เลือกใช่ไหมเออไม่แน่ไม่นอนนะ พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ตอนใกล้ปรินิพพาน ว่า อากังขมาโนอานันทะ สังโฆมมัจจเยนะขุทธานุขุทกานิสิกขาปทานิสมุหเนยยะ แปลว่าอานนท์ สงเมื่อหวัง พึงเพิกถอนสิกขาบทเล็กน้อยโดยการล่วงไปแห่งเรา คำว่าพึงเพิกถอนในที่นั้นน่ะพระองค์ไม่ได้เพิกถอนสิกขาบท พระองค์ตรัสว่าถ้าสงฆ์หวังอยู่เนี่ยพึงเพิกถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้ แต่ผู้ที่กล่าวว่าพึงเพิกถอนสิกขาบทเล็กน้อยเนี่ยโดยมาก ไม่ได้นำไม่ได้กล่าวบริบทนั้นเต็มๆอันนี้จะอยู่ใน จุลวรรควินัยปิฎกจุลวรรคนะถ้าหากว่าฉบับภาษาบาลีไม่แปลก็เล่มเจ็ด ถ้าฉบับภาษาแปลไทยก็เล่มที่เก้า ฉะนั้นเวลาที่มีการพูดถึงการเพิกถอนสิกขาบทเล็กน้อย สิกขาบทเล็กน้อยมีอะไรบ้าง โยมอ้นที่เรียนมาเนี่ยอาจารย์กำจัดเคยสอนไหม สิกขาบทเล็กน้อยคืออะไร เนี่ยสิกขาบทเล็กน้อยนะ พระเถระบางพวกกล่าวว่า เว้นปาราชิกสี่ เว้นปาราชิกสี่นะ สิกขาบท ตั้งแต่สังฆาทิเศษสังฆาทิเศษสิบสาม อนิยตสอง นิสกิยปาจิตตี นิสกิยปาจิตตีสามสิบ ปาจิตตีเก้าสิบสองปาติเทสนิยะ นะปาติเทสนิยะเนี่ยอีกสี่ แล้วก็ สิกขาบทเหล่านี้เนี่ยชื่อว่าสิกขาบทเล็กน้อย แสดงว่าถ้าหากว่าพระภิกษุรูปนั้นที่บอกว่า ถ้าหวังอยู่ นะก็สามารถเพิกถอนสิกขาบทได้ แสดงว่า มีแค่สิกขาบทแค่สี่ข้อ ที่รักษา พระเถระบางพวกกล่าวว่าเว้นปราชิกสี่กับสังฆาทิเศษสิบสาม สิกขาบทที่เหลือเป็นสิกขาบทเล็กน้อย บางพวกกล่าวว่าเว้นสิกเว้นปราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอนิยตสองสิกขาบทที่เหลือเป็นสิกขาบทเล็กน้อย บางพวกกล่าวว่าเว้นปราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอนิยตสอง นิสกิยปจิตตีสามสิบที่เหลือเนี่ยเป็นสิกขาบทเล็กน้อย บางพวกกล่าวว่า เว้น ปราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอนิยตสอง นิสกิยปจิตตีสามสิบปาจิตตีเก้าสิบสองปาติเทสนิยะสี่ ที่เหลือเนี่ยเป็นสิกขาบทเล็กน้อย ทีนี้เนี่ย ตนเองอยากจะเพิกถอนอันไหนล่ะ ถ้าอยากจะทำผิด ในข้ออาบัติสังฆาทิเศษก็เพิกถอนอาบัติสังฆาทิเศษสมมติว่าวันนี้อยากจะจับ เนื้อต้องตัวมาตุคาม พอจับเนื้อต้องตัวมาตุคามด้วยจิตกำหนัดเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ จะต้องอยู่ประพฤติวัดเพื่อออกจากอาบัติสังฆาทิเศษ ก็จะเอาสิกขาบทนี้มาอ้างแหละพระองค์บอกว่าสิกขาบทนี้เป็นสิกขาบทเล็กน้อยเพิกถอน ไม่ต้องแสดงอาบัติไม่ต้องทำคืนอาบัติมันก็จะทำให้คำสอนของพระองค์นะถูกตัดทอนไปเรื่อยๆถ้าถูกตัดทอนไปเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าที่เราได้สวดสาธยายไว้ที่โยมกราบพระเมื่อสักครู่นะสวากขาโตภควตาธัมโมใช่ไหม ธัมมังนัมสสามินะ คือพระธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วนะพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว นะข้าพเจ้าก็นอบน้อมพระธรรม ทีนี้พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ย ความหมายของคำว่าตรัสไว้ดีแล้วคืออย่างไร ก็คือ ไม่บกพร่องหมายความว่าพระองค์ตรัสไว้พอดีแล้ว ไม่มีอะไรที่บกพร่องที่จะต้องเติมเข้ามา และไม่มีอะไรเสียหายที่ไม่บริสุทธิ์ที่จะต้องคัดออกไป ถ้าหากว่ามีการตัดทอนสิกขาบทของพระองค์ที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ถ้าสิกขาบทใดก็ตามพระองค์อนุญาตไว้จริงๆพระองค์จะตรัสไว้เลยโยม ทำแบบนี้ ดีไม่ดีอย่างไรพระองค์จะเพิกถอนด้วยพระองค์เอง จะมีสิกขาบทที่เป็นมูลบัญญัติอนุบัญญัติอะไรต่างๆที่มีการแสดงไว้ นะซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการ ยกเลิกเกี่ยวกับสิกขาบทต่างๆเนี่ยพระองค์มีการแสดงไว้โดยเฉพาะโดยเฉพาะ ส่วนสิกขาบทใดก็ตามธรรมวินัยใดก็ตามที่พระองค์ไม่ได้ตรัสแสดงไว้ แต่พูดโดยบริกับ ในฐานะที่เราท่านทั้งหลายเป็นพุทธบริษัทไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุ ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา ควรที่จะสมาทานประพฤติปฏิบัติตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้เหมือนอย่างในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุ แต่ละรูปแต่ละรูปได้เดินทางเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค หนึ่งในนั้นก็คือพระอุปเสนวังคันตบุตรพร้อมคำพร้อมกับนะลูกศิษย์ของท่าน ในขณะที่เดินทางไปเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ประสงค์จะหลีกเร้น ไม่ประสงค์ที่จะให้ภิกษุได้เข้าเฝ้าพระองค์ เว้นแต่ว่าผู้ที่นำอาหารบิณฑบาตเข้าไป ภิกษุทั้งหลายในเมืองนั้นก็เลยได้ตั้งกติกากันว่าใครก็ตามที่เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเนี่ยจะต้องถูกปรับอาบัติ พระอุปเสนวังคันธบุตรก็เลยบอกว่ากติกาของสงฆ์ที่ตั้งขึ้นน่ะ ก็ก็เป็นไปตามนั้นแต่ท่านเนี่ย จะสมาทานศึกษาสิกขาบทที่พระองค์บัญญัติไว้พระองค์บัญญัติไว้แค่ไหนก็ประพฤติแค่นั้นอันไหนที่บัญญัติไว้ก็ประพฤติตามจะไม่เพิกถอนสิกขาบทที่พระองค์บัญญัติไว้ จะไม่เพิ่มเติมสิกขาบทที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติอะไรก็ตามที่พระองค์บัญญัติจะไม่เพิกถอน อะไรก็ตามที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติจะไม่ได้เพิ่มเข้าไป ฉะนั้นในอดีตพระเถระที่ท่านได้ถือปฏิบัติมาที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็มีความเคารพใน สิกขาบทเคารพในพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ แต่มาถึงปัจจุบัน บางรูปบางท่าน อาจจะ ไม่ได้ทำตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ก็เลยเห็นว่าสิกขาบทข้อนั้นๆเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของท่าน เพราะว่าถ้าหากว่า ท่านไม่ประพฤติปฏิบัติตามก็จะเป็นที่ครหาของผู้ที่ ได้ศึกษามาก็เลยพูดโดยประการว่าพระองค์ให้พระภิกษุให้สงฆ์เนี่ยได้เพิกถอนสิกขาบทเล็กน้อย และเมื่อเพิกถอนแล้วตนเองก็จะไม่มีโทษในข้อนั้นๆอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าอะไร ท่านจะเพิกถอนหรือไม่เพิกถอนก็ตามสิกขาบทที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้เมื่อพระองค์ปรินิพพาน บัญญัติไว้เท่าใดก็มีอาณาคือมีโทษตามที่พระองค์บัญญัติไว้เท่านั้น ใครประพฤติตามก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลคนนั้นมีศีลบริบูรณ์ ใครที่ไม่ประพฤติตามก็เป็นเหตุให้ศีลไม่บริบูรณ์ ความบริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์อยู่ที่ตัวบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติฉะนั้นถ้าเราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระองค์เราก็จะมีความเคารพมีความศรัทธาเลื่อมใสในสัพพัญญุตญาณ ที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ พระองค์ตรัสบัญญัติเกี่ยวกับสิกขาบทต่างๆเพื่ออำนาจประโยชน์สิบประการ มีความยอมรับว่าดีแห่งสงฆ์นี่เป็นประการหนึ่ง นั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสศึกษาและเรียนพระธรรมคำสอนของพระองค์ก็ขอให้มั่นใจให้มีศรัทธาโดยเฉพาะตถาคตโพธิศรัทธา ความศรัทธาในการตรัสรู้ของพระตถาคต ว่าพระธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสแสดงไว้นั้น เป็นธรรมวินัยที่นำสัตว์ให้พ้นไปจากทุกข์ได้จริง อย่าได้กล่าวบิดเบือนคำสอน อย่าได้กล่าวคัดง้างคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่าได้มีความคิดที่จะเพิกถอนสิกขาบทของพระองค์เพราะสิกขาบทของพระองค์ตรัสไว้เพื่อประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปใดก็ตามที่พยายามที่จะเพิกถอนสิกขาบทของพระองค์ก็ชื่อว่าทำลายประโยชน์ของตนเองงั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้และประพฤติปฏิบัติตามคำสอนก็เป็นสิ่งที่ดีงามในฐานะที่เราท่านทั้งหลายเป็นพุทธบริษัท เป็นพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ศาสนาของพระองค์ดำรงต่อไปได้ และตรงกันข้ามเราก็อาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ทำลายพระศาสนาของพระองค์การบิดเบือนการกล่าวคำสอนที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง กล่าวคำสอนที่บิดเบือนไปจาก คำสอนที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำลายพระสัทธรรมคำสอนของพระองค์เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นในฐานะที่ญาติโยมได้มีโอกาสมาเจริญกุศล ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตามกาลอันควรณสถานที่แห่งนี้ก็ดีหรือในที่อื่นก็ดีก็ชื่อว่าเราได้ช่วยกันจรรโลงพระศาสนาไว้ทำตามปฏิปทาที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ด้วยการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างเจริญภาวนาบ้างหรือรักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น บุญใดก็ตามที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำไว้ดีแล้วก็จะเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การดำเนินชีวิตณปัจจุบัน เป็นปัจจัยเกื้อกูลที่จะทำให้เราได้รับความสวัสดีในสัมปรายภพเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การแทงตลอดมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจ อุทิศส่วนบุญสุกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ
ยาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปัตติง
ปุญญปัตติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเถิด
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม ขอกราบพระเถระเป็นต้นเสียงอีกครั้งนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรตั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ